หลับจนตกคันนาเลยนะย้อย สวัสดีทักทายจ้าทุกคน วันนี้ย้อยจะไปนอนคุมคนงานจ้า ถอนกล้าจ้า ตามย้อยมานะ อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วจ้า พกร่มมาด้วย กันฝนกันแดดจ้า ตามประสาย้อย ย้อยย้อยผู้ขยัน มาทางนี้นะ กล้าของแม่งามมากๆเลยจ้า กล้าข้าวมะลิ เดี๋ยวย้อยจะไปนอนเฝ้า เอ้ย ไปนั่งเฝ้า เฝ้าการทำนาของนุช ให้กำลังใจนุชจ้า ให้ย้อยนั่งตรงไหนเนี่ย นั่งตรงนี้แล้วกัน นุชทำนาไปนะ เดี๋ยวย้อยจะนั่งให้กำลังใจเองมานั่งคุมทำนาจ้า คุมไปคุมมาก็นอนหลับ ตามประสาย้อย มานอนหลับอีกแล้วจ้า หมูย้อย มาเฝ้าหรือมาหลับเนี่ย
เดี๋ยวทำท่าย่างไปก่อน